โอ้ใหญ่ครับผมตัวนี้ โอ้ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน วันนี้ก็เช้าวันอาทิตย์นะครับ ส่วนปลาเมื่อคืนก็ได้ไป น่าจะ 6-7 ตัวนะครับผม ช่วงเช้าๆประมาณตี 3นะครับ ก็เป็นปลาสวายนะครับ ลากหมดลอกเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นวันอาทิตย์กันนะครับผมว่า จะเป็นยังไงนะครับ วันนี้อากาศก็น่าจะครึ้มนะครับผม พายุเข้านะครับ ไปเดี๋ยวไปลุ้นวันนี้อีกหนึ่งวันนะครับผมว่าจะหมานได้เพิ่มเยอะแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับผม อะไรมั่งนี่ โอ้ยปลาหน่อย ดึงจนหลอกเรียน นี่ <laughs>
เนื้อแล้ว แซ่บแล้ว
เมื่อกี้ ลากยาวเลยครับ
ก็หนาแม่นนิดนะนิดมันจะตีฉี่ว่านี่ดิ
ผมว่ามันปลานิลนะครับ โอ้ ไปฝืนสองเลยว่ะ
ไม่ใช่นินแล้วรอดไตปะไตเพิ่ง
ขึ้นเทิงครับ
ไตเด้ไต
เทิง
เทิง อันนี้อยู่ไตอันนี้อยู่ไต
ผมว่าก็หูปอกกว่าผมว่า โอ้กล่อง
สบายเนี่ยมาขึ้นมุมเก่า <laughs> มาขึ้นใต้มองนี่แหละ
นี่ปลานิลรุ่นโลตัวเนี่ยพูดน่ะ
เกาะตา
รุ่นโลไปนะ รอให้คุณซา
เต็มข้างเต็มปาก
ขอบคุณครับ
6 ขีด 7 ขีด
ไม่ เบิดขึ้นกับ ตัวเมื่อคืนนี่ตัวงาม เลือดหลุนงาม จริงๆแล้วผมไปมัน ท่ายยากหรอมันไม่คนท่ายให้แล้วนอนยังไปผู้เดียวอย่างเดียวเลย
เขาวะ
นี่ครับผม เน้นไซส์สวยๆ 4-5 ขีดครับ
คือน่ะเด้ต้มปลาเขาเรือ
กินได้ปะนี่เป็นไงเอ้ย
มันต้องตั้งไว้สองตัว ตัวหนึ่ง ท้ายวันศุกร์แต่เอาไปลงมือหลังอ่ะ
เฮ้ยไปวิ่งว่ะ
ไกลวันพระมาแล้วเนาะ
งั้นครับ เป็นแค่จังขึ้นมาต้นไม้นี่บอกเลย โอ้ยป่าน้อย
หมุนมัน
นี่กระโห้กระโห้
โอ้โห
โอ้ กระโห้ครับกระโห้
ให้ตัวมาดึงพันไปทั่วทีบอ่ะ
กระโห้กระโห้เอ้ย เอ้ย
คนนั้นดึงไปหาโปรเซียนหมด
กระโห้น้อยครับ ต้มได้ไหมเนี่ยตัวแค่เนี่ย
ตัวนิดเดียว เอาลงมากินข้างล่าง กินข้าวละ
เป็นหมูตัวเขาปล่อยไปนี่บ่วะ
ผัดกะเพรา
มาตามกันโอ้ เรือตามกันมาแต่ติดหลุดไปแล้วครับ ท่านในเรียนอยู่มาหันปืดไปเดี๋ยว
กินแล้ว
โอ้ โอ้ อยู่ป่ะ นู่นครับอ้วนมาโหดครับ
เยอะ
อ้วนมาโหดสับไปแล้วครับ
ๆนะ มันเก็บแล้ว
เนื้อตากปลาคนนี้บีไปเลยให้เราไปเลยคนนี้ เอาสับแล้วครับ ห่อนเนาะ เป็นสัตว์ ก็ต้อง จับลมวะ เอาตักให้เรานี่
ผมเล่นหลุดครับ2-1ครับเรียกผมเล่นหลุด หลุดหลุดหลุด
เขารู้ดีห้องอู้ยังแห้งเลยเนี่ย ปลานิลเตี้ยงงามๆพึง90ไร่ครับ มาเด้อบ่ได้อยากมาเห็นปลานิล ตัวใดอยู่ตัวนั้นถึงยังกินเนี่ย
อาทิตย์หน้าคนเต็มอีกเที่ยเนาะบ่ในเนาะ
บ่มีดอก
นี่เลยเห็นพากันลง ปลาจีนเด้
ทายก็อีทายบ่หลายตัวดอกคงบ่ แต่ก็บ่แน่ดอกว่าตอนหน้าก็อยากให้ทายเบิดเนาะแม่นบ่
แม่น เพิ่นอยากให้ตบฟรีอีกมื้อนึงดิทำการน่ะ ใครอยากมาก็มาเด้อ
เดี๋ยวต้องกินนี่แท้
บ่อยู่เหรอ ดึงยืดข้างเลย
โอ้อันนี้ยังดื้อออกเดือนแยกไปวัดบ่มี
อยู่ ปากกระหูหน่อย
เอา
โอ้ย้อน
เอา ยังบ่ได้ซัก ฮะ
เออตัวไง
มันเกาะสองตัว
มันถือปลาน้อยแล้วปลาบูมากินบ่เจม
เนาะ
เคยได้อยู่ดิปลาคอเจมได้ตอน เรื่องหนามันขึ้น แล้วก็พี่ได้ปลาบูใหญ่ตัวทำ แก๊สปุ่ง ถือปลาหน่อยสาวมาปลาบูสวบ
ลากผ่านหน้ามันก็สวบปั๊บเลยแหละ
มันนอนมันกำลังนอน ถือฟ้องขอ
ว่าเอ้ยว่า
เขาดีแต่ว่าปลานี่วะกินเลี้ยงกันเลี้ยงกันเนี่ยว่ะ
เงียมันเงียมันแตกพร้อมกันพอดีเลย พี่ดึงไปพอดี
เออ
ปลานิ่นบ่เนาะนี่เนาะ แต่ปลาจีนบ่กินย้อนเด้
ปลานินของกันดิ
ของเขาเป็นของนอกวะ
บ่ของบ่ของ
บ่มันคือติงกันหรอ
อยู่ข้างล่าง
ก็ขีบลาง ก็ขีบลาง ก็ปลานิ่นไอ้ปลาจีนบ่กินย้อนเนี่ย
นั่นปลานินอยู่บ่เนี่ยขั้นนี้เงินนี่ตัวตรงเติบให้ตัว
ปลานิ่นมันติดขีบเนี่ยที่ว่า ขีบสองเงียงเนี่ย ขาวจั๊วะ
ท่านเห็น
ปลานิ่นหางแขกเดี๋ยวเบิ่งเด้อ
ออกตัวไป
เอ้ยกระทั่งกระทั่ง
ปลานิน
นี่พอขีบฟองความ
กอหาง
โอ้
นี่ตัวนี้ไหม
โอ
เห็นปะขั้นตัวบรุษมันก็สิแหละขั้นตัวบรุษนั่นน่ะอีหฮอบ่ถึงฮอดปาก ตัวสวย เอาสับแล้วครับ ห่อนเนาะ เป็นสัตว์ ก็ท้อง จับลมวะ เนาะตักให้เรานี่
ผมเล่นหลุดครับ2-1ครับเรียกผมเล่นหลุด หลุดหลุดหลุด
<laughs> เขารู้ดิห้องอู้ยังแห้งเลยเนี่ย ปลานินแก้งงามๆพึง90ไร่ครับ มาเด้อบ่ได้อยากมาเห็นปลานิน น้ำนั่นน่ะเนาะ
ตกขึ้นเดียวไหม ตกขึ้นเดียวเนาะ เรายังมาเศร้าเขาให้เพิ่น100ตีเป็นบ่ เขาได้ให้เพิ่นบ่
ให้ให้ให้
ฮะ
ให้
100นี่
เออให้ผู้ละร้อย
ขนาดเก็บของอ่ะที่มาเศร้าอ่ะ มันปลา มันแน่นเด้ เต็มคนละกระทั่งเต็ม
เอาไว้ขึ้นมาเหรียญ
มันท่านได้สู ปลาหยังปลานินนี่แหละ โจโจ
อย่ามาไกล
ไรเปอร์เซ็นต์นี้เดียว
เพียงเดียวอีกต่างหาก
บ่รู้ดอก กินปากขัง
พูนไปพูนนี่มาแม่เอียงอยู่นี่นี่
เลยมาหักกันตะกัน
ตีต้นข้าวใหญ่
อะไรกันแล้วอะไรกันนี้แล้วเอาเดี๋ยว
ตีต้นข้าวใหญ่โอ้ ที่มาที่สร้าง มันเปิดตั้งแต่12ถึงเกมมันบ่ ฮะ
ฮะ
วันหยุดตั้งแต่12ถึงบ่แม่นบ่
แม่น
มันตรงกับวันหยัง
อ๋อคือบ่มีหยัง
มันตรงกับ เสาร์อาทิตย์บ่
สองวันศุกร์วันที ที่สองวันศุกร์ก่อน
12วันศุกร์ ก็แสดงว่ามันเปิดตั้งแต่13 4 15 16เลยตัวนี้
ไปแล้ว
โอ้ยนอนหนู โอ้ยตายตาย
อยู่
ไหน
ขายออกขายออกขายออก
อัน
มึงได้เห็นขายออก
มองกัน ตกสองคันหนึ่งที
ขายออกเออ
ฮะ
ฮะ
คนนั้นตกสองคันหนึ่งวะ แล้วหน้าสีว่างคำนี้เด้อ จะสองคันนี้เด้อ
หาหมาเถอะ
ห่านนั่น
ดีแล้วครับตอนนี้เกิดการแย่งชิงหมายแล้วครับ
เออ
<laughs>
ต่างกันเสมอ
โอ้ยนี่ยังจิ้มไปไงเห็นมือแรก
มาโลดเจ้าตีไก่เนาะ มาโลดเพราะว่าเจ้ามักบ้ากำลังเจ้ามักตีไก่ก่อย
วันนี้โตไปสิ
นี่มันได้เวลามันแล้วซื่อๆดอก
อย่างแล้วเนาะ
ตามไม่ได้
หาไปกินแล้ว
ขางโคนตามกินอยู่ขางเกมบุญ เกม
ก็อยู่นี่จังหวะมันอยู่หม่องนี่แหละจังหวะ
ว่างกลางกระทั่ง
มาแล้วขึ้นมาแล้ว แห้งดีเนาะปลาตัวมีเนาะ
อืม เบิ่งตัวไม่ไงมันไหนดิ
ตึงปันปลาโอ้อันเล็กเทแรกเด้ที่บ่อยฟังนี่ผมเคยมาตกเนี่ยนะ
อืม
มาอีกแล้วครับ โอ้บ่ทันดอกน้ำบ่ทันดอกยอมแพ้แล้ว ปลาอะไรนี่ ปลายังมาเรียนหันเถอะปลาขาวตี ปลาทู ปลาทูมาแล้วครับ เยอะสมแล้วเนี่ย ปลาทูกิน โอ้ยกินย่อน ขึ้นทึ่งขึ้นทึ่ง ฟ้าคืดฟ้าครึ้มฟ้ามืดมาแล้ว ยกรถ ยก
ดีแท้ว่าปลาอยู่นี่ตัวน้อยๆนี่
เอามานี่เตะมานี่เตะปลาเล่นมานี่ อ๋อ ดุดดุด ใส่3ตัวโล ปลาตัวนี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยครับ เนี่ย สับอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ยสองอย่างแล้วนี่ เนี่ยมันหัวตะละลายนะมันกำลังพอดงหัวตะพอดงเบ็ด
เอาพี่ก็ได้พี่น้องให้แจมโยจากคันหนึ่ง มา
เขาก็เด้งอยู่แล้ว
มันเป็นตัวผลเด้บางหันน่ะ
ก็เก็บบอกหอยตัวเจียม อันไอ้น้ำตกปลามันอยู่ที่มันให้ขี่รถมาน่ะ
มันเลยลงลึกเลยครับ
จังหวะมันเก็บบอกหอยอยู่ ก็แม่นนะมันบอกหอยนี่
เก็บเขาไปยังนี่ไปเห็นอย่างเอาไปปล่อยติ
มันแม่นบอกหอยจูบหอยซ้ำใหญ่ซ้ำนี่เนาะ
แล้วเอาไปเห็นอย่างครับ ขนาดติงเหรอ สวยงามสวยงาม ห้างหักห้างเนี่ยแม่ป้า
ต้มปุ่นติตาปีนอนปุ่นตินั่น
มันมีแต่อากาศซื่อๆมันก็ดึงไหมครับมันย่อนซื่อๆไหม
ตามดึงเงี้ยมันสั่น
เนี่ย ตัวสวยๆ
คันตีจูกันตัวนี้
ไม่ได้กิน
ตาตี นี่เหรอ
มืออื่นมานี่เด้อเนี่ยมืออื่น ตีไปซื้อบักเผา
ผมเมียหลายเด้อ
แม่นอยู่
นี่ว่าผมเมียหลายอยู่ กองกันสิ
โอ้ตักให้นี่ ตักนี่เด้อหอดบ่ ถึงๆเลยเอาซ้อนถึงเลย ดึงถึงเลยเออ จุ่มน้ำไปซื่อๆก็ได้จุ่มน้ำไปแล้วลากเขาเอง โอเค
เดี๋ยวว่า
โอเคขอบคุณครับ
ปลาที่สูงมาก
เอ้ารุดเหรอ เกียบ <laughs> เนี่ย รุ่น3ตัวโลครับผม อยู่ปะ อยู่
บอกว่ามันเพราะอันนั้นก็ต้องตีออกเนี่ยปั่นตีไปเลยไม่ต้องตีออก ก็ต้องตีทิ้งเนี่ยน่ะปั่นปุ่มตีได้เลย
ตะเพียนน้อย
เสียดาย
ไปกินเบ็ด
ช่วงบอกอยู่แดดบดบอกอยู่ เรื่องแนวตัวละ แดดบด
โอ้ปลานิ้นได้เลยนี่ ไม่ได้บอลเล่นได้นี่ปลานิ้นได้นี่
ไม่เจมส์
ฮะ
โอ้โห
ปลานิ้น
กันพากันเอาปลาเขาเนี่ยมันบ่ได้หลายคักหรอก แต่มันบ่รอดแต่ทั้ง
ท่านได้ถึงขาดมึง ฝั่งนู้นก็กินครับ ฝั่งนี้ก็กินครับ
กินสู่ฝนกินสู่ฝน ฝนก็ตก
แล้วฝั่งนี้แหละครับ ย้อน
โอ้หลุดบ่นี่คือยอด
ย้อน นั่นน่ะโอ้ก็แก่ๆครับว่ะสองฝั่งได้ป่ะ
ก็เอาปลาไปขายดีกว่า
ท่ามกลางฝนเลยครับ กินท่ามกลางฝนเลยครับ โอ้ใส่งามๆเลยตัวนี้ นะครับฝั่งนี้ต่อครับ
ดูหมุนแล้วนี่ไม่น่าจะใช่ เหรียญนุ่งๆมา ตายยัง โอ้โห
เรียบร้อยครับไม่ไปยังมัน
ไอ้ป่า
เออ
กำลังที่จับสวิง
ไปกินเบ็ดหนังคือย้อนน่ะนะ เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว เรียบร้อย
ปลากินไม่ผลว่ะ
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมเรียบร้อยครับ โอ้ยตัวนี้ตัวสวยครับ โอ้ โอ้ไอ้ตากันนี่ครับ
บางคนน่ะกินน้ำมา
ทอดปลาขาว
กินผ้าฝนน่ะ
ปลาขาว
โอ้โห
กินว่ะ ตัวงามอยู่ ตัวพ่อได้ต้มอยู่ ลาล่าม ดูปลาดู
หนักตึงไหม
กองมาโซ่ปลา
มันใจรู้ โอ้นี่ครับของโปรเสียครับ
เอ๊ะ
นี่ครับ
ตัวใหญ่มาใช่ไปใช้ตัว
เห็นป่ะเห็นป่ะ โอ้
นี่ก็ผมมือ นี่
อีสายครับไม่ถนัดครับ มาแม่ ปลานิ้นนี่
เสียราคาหมดเลยวะ
อีสายแรงยังอย่าหาเฮ็ดตัวนี้ มีผู้เดียวครับอีสายครับ
คนตกแดดออก
คนอื่นเขาขวาหมดนะครับนี่ครับสายแรงยังครับ นิน สวยปะ แน่นด้วย โอ้เดี๋ยวเห็น นินป๊อกนินป๊อก ว่ามันปลากินได้เลยนะล้มมันมึน กินจานโคตรเลย ลื่นลื่นนี่ นี่นี่ นี่ โอ้ปลาเล็กครับ ตัวนี้ปลาเล็ก ปลาเล็กครับปลาเล็ก เอาแล้ว เอา
ต่างลูก
เอ้ยเอ้ย เอ้ยยังนะ
ขนาดยอมยอมไม่ดิ
เอ้ย เรียบร้อยด่าคน
แผ่นดินไหวเหรอ7.5 ลิตร
เรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อย นี่ บุญบังไป
เกือบ
แม่ง
ไปเลิกเลิกเลิก
ลบเลิกลบเลิกใส่หันหลังมา หันหลัง ลบเลิก บุญบังไปมันก็ขี้ตมเนาะ ไปเดี๋ยวเก็บของกันครับผมเดี๋ยวเราดูผลงานกันครับ อ่ะครับผมนี่ก็บ่าย 3ครับจะกลับบ้านแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวเรามาดูผลงานรวมนะครับ2 วันนะครับผมนะครับ มาดูผลงานกันครับผม ตัวบังปาน โดดออก เปียกแต่คนเนี่ย นี่
เออปลาสวายแล่นตำขา
นี่อยู่ครับ ผลงานรวมเราครับผม เต็มเลยครับ หนึ่งกระชังครับผม นี่ยังนะโอ้มา โอ้แสนชัว
โปรแตนผมโปรแตนบ่มักปลาหน่อยครับ
โอ้โห
ก็เลยเอาซ้ำนี่เอาแค่นี้ว่า
ไม่แม่ดอก เอิ่นมาน้ำเอิ่นมาแต่วันแรกไม่มานะครับผม มาหลังนะครับ
เอาไปให้
คุณครับ
เออแค่นี้แหละ
สวย
ไล่ออกมากันเดี๋ยวปลากระโหไปต้มดีกว่า ว่าต้มไต
ออกมา
ใช่ไหม
ไป ขึ้นได้บ่พูดเดียว
ยี่ดอกที่หาโลยี่ดอก
อะไรขึ้นพูดเดียวได้บ่
โอ้ยปลาแค่นี้
เอ้ยยกขึ้นมาใส่มันชัดๆนี่เดี๋ยวถ้าเห็นชัดอยู่ ไปยกออก นี่ครับผม
ปลาคำนี้นี่ปลา10 ตัว
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับเหยื่อเจมประดับนะครับ นี่ครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม